One, two, three, come on!
เสร็จก็ตักใส่จานได้เลยนะจ๊ะ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ผัดเผ็ดปลาดุกตัวนี้ไซส์ใหญ่เนี่ยโอ้โหสะใจ มีรักแฟนเพลงเยอะเหลือเกิน ราดน้ำซะหน่อยเนี่ย ครับสวัสดีครับแดกกระทรายกลับมาอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราจะมาทำเมนู ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ อันดับแรกนะครับใส่น้ำมันหมูนะครับ ตามด้วย พริกแกงเผ็ดนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ สำหรับปลาดุกหนึ่งตัว หนึ่งตัวใหญ่นะครับ ค่อยๆผัดให้หอมนะครับ กะปิ เล็กน้อย น้ำเปล่าครับ อืม ค่อยๆเติมค่อยๆเติมนะครับ ค่อยๆเคี่ยวค่อยๆเติม ให้มันแตกมันหน่อยนะครับ อืม นี่ปลาดุกตัวใหญ่มาก ตัวเดียวนี่ประมาณเจ็ดขีดนะครับ ก็ค่อยๆลำเลียง ปลาดุกลงไป เหลืองออดเลยฮะวันนี้ ไฟแรงได้เลยนะจ๊ะ ตัวใหญ่จริงนะ อืมสวยด้วย ก็ตัวเป็นเหลืองออดเลย อืม เครื่องปรุงนะครับ ของเราก็จะมี อ่า ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงฟ้าไทยครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เลยเหรอครับ ยังไม่ใส่นะครับ เชฟหวานว่ายังไม่ใส่ หลังจากเอามิ้มมาก็ยังอยู่ดีนะครับ ไม่ไม่โดนกัดไม่โดนต่อยอะไร ยังฟิตปังอยู่ โอ้โหสวยสวย ตัวใหญ่จริงเฮ้ยเหมือนเนื้อปลานิลเลยอะ
ไม่ใช่เนื้อปลานิลเนื้อปลา ปลาหมอใหญ่
อืม เออเหมือนเนื้อปลาหมอใหญ่เลย โอ้โหสีสวยมาก อ่าที่เรากล่าวมานะครับ เครื่องปรุงใส่ได้เลย ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงฟ้าไทยครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำน้ำตาลนิดหน่อย ผักครับอ่าวันนี้เราก็จะมีพริกหนุ่ม หั่นเฉียงนะครับ หอมหัวใหญ่ พริกไทยอ่อน กระชาย แล้วก็มะเขือพวงนะครับ ใครมี พริก แดงสวนก็ใส่ได้นะครับ สีก็จะสวย ขึ้นมาแน่นอน อ่าพอดีวันนี้ ไม่ได้ซื้อมานะครับ อืม
อืม
กินปกติเลยไม่ต้องเกรง
อืม ตัดไปก่อนก็ได้ ตัดไปก่อนก็ได้ ตัดตรงนี้ ใส่ครับ
เอาเลยใส่เลย ใบโหระพานะครับ แล้วก็
ใส่
ใบมะกรูด ใส่เลย บ้านนี้ชอบเยอะๆหน่อยฮะ อืม คลุกเลย
ไปละไม่ไปละพอละพอละ ไปแล้ว
บางคนชอบแห้งๆก็ไม่ต้องใส่น้ำเยอะก็ได้ครับ
ไปมือ
แต่เราเดี๋ยวดูผัดเสร็จแป๊บเดียวโป๊ะน้ำหายเลย คลุกคลิก น่ารับประทานกันเลยทีเดียวเชียว
ล้างมือไป ที่ตาแสบตาเลย
ข้าวสวยร้อนๆนะครับ โปะด้วยไข่ดาว น่ากินแท้ๆ ทิ้งขึ้นมา
ตา
ตักเลย
อ๋อตัวอะไรวะ ไม่ใช่ตัวอะไร
อืม
อืม
มอง
ชิมดูแล้วนะครับ ยังขาดน้ำมันหอยเล็กน้อย น้ำมันหอยเพิ่มความนัวนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นน้ำไหมฮะ เริ่มงวด เริ่มงวด
ต้องทำให้ละเงียบเลย
อืม อืม ดึงดึงแล้ว
เออ
พอพอ
นั่นไง
หยุดก่อน
จะใส่หัวทำไมอ่ะ
โอเค
ได้ยัง
อ่ะเรียบร้อย
ไม่ต้องจับมันเนาะนี่เนาะ
อ่า
ใส่หน้าปกตรงนี้ใช่ไหม
มันต้องตักอ่ะ เพราะของเรามันต้องตัก ไอ้ถ่ายหน้าปกก็ส่วนหน้าปก แต่ไฮไลท์ก็ส่วนไฮไลท์
ระวังยุงกัดนะ
นี่นี่
ไม่มันมันเป็นของ
อ้าว
รู้อ่ะ น้องๆนารา
เสร็จก็ตักใส่จานได้เลยนะจ๊ะ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ผัดเผ็ดปลาดุก วันนี้ไซส์ใหญ่เลยโอ้โหสะใจ มีรักแฟนเพลงซะเหลือเกิน ดู ราดน้ำซะหน่อยแม่ ราดน้ำนิดนึงราดน้ำนิดนึง
ดูค่ะ
โอ้โหโคตรน่ากินอ่ะ
หัวใจค่ะ
ขอขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อย น้ำอย่างเดียว เนื้อพอแล้ว อืม เข้าใจมาเนาะ เออเฮ้อโอเค โอเค พอละ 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 พอแล้ว ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ เข้มข้นเลย ชอบกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ แดกกระซายลาไปก่อน สวัสดีครับ